ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน สำเร็จได้ด้วยใจเนี่ยนะ เออ เคยได้ยินไหมเคยได้ยิน มีหลายๆพระแต่ ผู้แสดงธรรมนะไม่ว่าเป็นพระเป็นฆราวาสอะไรก็แล้วแต่ก็ไปพูดแต่เรื่องนี้แหละนะ และไอ้ใจเนี่ยมันคืออะไรแหละมัน ถ้าฟังไปแล้วเนี่ยมันใจมันคืออะไรมันคิดถึงอะไร แล้วมันมีอาการอย่างไรไอ้ตัวใจเนี่ย หลายคนก็จะไปทำให้ใจอิสระเอออยากจะเป็นอิสระนะ จริงๆในใจเนี่ยหรือว่าจิตมันก็เป็นอิสระของมันอยู่แล้วนะเพราะว่าอ่า ไอ้บาลียืนยันก็คือสัพเพธัมมาอนัตตา คือทุกอย่างที่เป็น มีอยู่ในโลกที่มันทรงอยู่ที่เรารู้สึกได้ที่เรารับรู้ได้เนี่ยมันเป็นอนัตตาอยู่แล้วคือมันเป็นอิสระของมันอยู่แล้วไม่มีใครบังคับได้เนี่ยก็คืออนัตตาคืออิสระนี่แหละ